สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับ จอ Android เจ็ด นิ้ว สำหรับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นแบบเปลี่ยนหน้ากากนะครับ เปลี่ยนหน้ากากใหม่นะครับ ขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสอง นะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ จอ Android เจ็ด นิ้ว หน้ากากใหม่นะครับ พร้อมสวิตช์ไฟฉุกเฉินแล้วก็ล็อกประตูนะครับ แล้วมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ Sandto ออกแบบมาแล้วสามารถเสียบใช้งานได้เลยครับ มี ยู เอส บี สอง เส้นนะครับ มีสายสัญญาณ จี พี เอส หนึ่ง เส้นนะครับ และกล้องหลังนะครับ หนึ่ง ตัว อุปกรณ์ครบชุดครับ จอ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ แบบเปลี่ยนหน้ากาก เรามาดูเมนูนะครับ ตัวนี้เป็น จี พี เอส นะครับ Google Map ไว้นำทางนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็น บลูทูธ ไว้สำหรับโทรเข้าโทรออกนะครับ แล้วก็เล่นเพลง เอ็ม พี สาม หรือว่าเล่นเพลงในมือถือเรานะครับ ผ่านทางมือถือเรานะครับ ตัวนี้เป็น เมนูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เรามาดูเมนูนะครับ เล่นวิดีโอนะครับ ที่บันทึกในตัวเครื่องหรือว่า Memory Card นะครับ อันนี้เล่นเพลงนะครับ ที่บันทึกในตัวเครื่องหรือว่า Memory Card นะครับ ตัวนี้ Bluetooth นะครับ ตัวนี้ จี พี เอส นะครับ นำทางหรือว่า Google Map นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งค่าเกี่ยวกับตัวเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคิดเลขครับ ตัวนี้เป็นแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ ลูกค้าดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ก็จะอยู่ในแฟ้มนี้ครับ ตัวนี้ตัวจัดการแฟ้มนะครับ ตัวนี้ถอนการติดตั้งนะครับ ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วสามารถมา ถอนการติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้เป็นปฏิทินนะครับ ตัวนี้เป็น Google Map นะครับ แผนที่นำทาง ตัวนี้เป็นเข้า Google นะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เป็น คู่มือการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ มีหลายหน้านะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นโฟนลิงก์นะครับ เล่นภาพหน้าจอที่มือถือขึ้นมายังจอเครื่องเล่นนะครับ แต่สามารถเล่นภาพได้อย่างเดียวนะครับ เสียงไม่สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้เป็น Play Store นะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เป็นตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับบัญชี เกี่ยวกับ ไวไฟ ตัวนี้เป็นต่อกล้อง หน้ารถนะครับ ตัวนี้เป็น ยูทูป นะครับ เล่นเพลงดูหนังนะครับ เรามาเข้ามาที่ ยูทูป นะครับ จอ Android เจ็ด นิ้วนะครับสำหรับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ แบบเปลี่ยนหน้ากากนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ อุปกรณ์ครบชุด สามารถ นำไปติดตั้งเองได้นะครับ Sandto ออกแบบมาแล้วสามารถติดตั้งเองได้ง่ายนะครับ แค่เพียงเสียบปลั๊กเฉยๆนะครับ ลูกค้าจะดูหนังหรือฟังเพลงสามารถค้นหาได้เลยนะครับ ความไวอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณไปทาง เจ้าของเพลงด้วยนะครับ
เฮ็ดให้ยามหกโมงเช้าบอกว่าห้องเลิกเสรีบเข้าน้ำตาคลอ จนอีพ่อถามว่าเป็นหยังเช็ดน้ำตาพังแล้วบอกพ่อว่าฝนตกมา กำลังสิแชทหาว่าจริงหรือ อายก็มาบอกเฟกนี้จากกันเป็นหยังอายคือเฮ็ดจังซั่นน้องบ่เข้าใจ เฟซแล้วเข้าไปส่องอายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปง้อเขา จึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คน
จอ แอนดรอย Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ
ทางใจน้องดีขึ้น
ขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา
มาพร้อมหน้ากากใหม่ปลั๊ก ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ติดตั้งได้ง่ายครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาติดตั้งที่ร้านนะครับ
กำลังสิแชทหาว่าจริงหรือ อายก็มาบอกเฟกนี้จากกัน เป็นหยังอายคือเฮ็ดจังซั่นน้องบ่เข้าใจ สมัครเฟซแล้วเข้าไปส่องอายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปง้อเขา จึงเขียนไปลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สินค้าของเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรามีช่างเทคนิคและทีมงานคอยให้คำแนะนำนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับ สินค้าของเรารับประกันคุณภาพนะครับ ทุกชิ้นได้รับการทดสอบก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
ลูกค้าหมดกังวลไปได้เลยนะครับ ว่าซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้เปิดไม่ติดนะครับ ตัดปัญหาเหล่านี้ออกไปได้เลยครับ ลูกค้าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก ถ้าหากว่าผมไม่ว่างรับสายนะครับ โทรมาอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ช่างต่อครับ
จนได้ช้าจะถือเป็นได้ไม่ร่างมามาลวงหลอก อยากมีอีไหมเป็นหยังละอายคือบ่บอก
หรือว่าแอดไลน์มาที่
จริงบ่เกิดเป็นลูก
S A N D T O จุด มีจุดด้วยนะครับ
ไม่ได้ต้องรักกับความกับหลอก
หากลูกค้าใช้งานไปแล้วมีปัญหาภายใน สาม เดือนนะครับ สามารถแจ้งปัญหาให้ช่างเทคนิควิเคราะห์ปัญหา อาจจะเกิดจากตัวสินค้าหรือระบบปฏิบัติการ หรือขั้นตอนการติดตั้ง ถ้าเกิดจากตัวสินค้าเราจะเคลมสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีครับ
คำว่าพอเหตุเป็นเหตุกรรมอยู่แล้วฉันเกิดมาพอคนหลายใจบ่เกิดเป็นลูกผู้หญิงมีมดลูกบ่ฮู้ดอกว่าพี่แพ้ใจแล้วบ่คือความอีหยังดอก ไม่ได้ต้องรักกับความกับหลอกของใคร
จอ แอนดรอย ขนาด เจ็ด นิ้ว สำหรับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันสิบสอง พร้อมหน้ากากนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาติดตั้งที่ร้าน สามารถ นำไปติดตั้งที่บ้านได้นะครับ แสนโต้ออกแบบมาแล้ว สามารถเสียบ ปลั๊กใช้งานได้ทันทีครับ อุปกรณ์เรามีให้ครบชุดนะครับ
คำว่าพอเหตุเป็นเหตุกรรมอยู่แล้วฉันเกิดมาพอคนหลายใจแม้ข้างในจะปวดเธอก็จะทำใจ Sandto Shop ขอบคุณครับ